ญี่ปุ่น อยากจะไปเมืองไหนนะอะไรเงี้ยเราจะแนะนำ
สวัสดีครับ จากช่อง YouTube
แล้วก็มีเวลาเท่าไหร่สร้างโปรแกรมอะไรเหล่านี้ให้เราได้ลงทุน
คุณสมบัติคนเลี้ยงไก่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพามาชม
แล้วที่สำคัญ ก็ใช้ฟรีได้ระดับหนึ่ง
การเติบโตของไก่ครับ
แต่ถ้าอยากจะใช้แบบว่ามืออาชีพ
ไก่ผมอายุได้ 1 เดือน 15 วันครับ
ก็มีค่าใช้จ่าย
ไก่ผมมีอายุ 60 วันครับ
มาพาเลย อันนี้แหละครับเป็นเขาบอกว่าอันนี้หมายถึง
ตามมาครับการเติบโตของไก่ครับ
AI ของอันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวไม่แพ้ DeepSeek เลย
นี่ครับ
อ่ะเขาไม่ได้แข่งกัน
อันนี้ไก่ตัวโตนะครับ เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับ
นะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกลับมาต่อช่วงหน้า
เริ่ม มีงอนแล้วครับ
สนับสนุนโดย
เริ่มกินอาหารหลายแล้ว
อาเซียนกรุงศรีเครือข่ายธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน
นะครับ จาก
และคิดถึงส่งออก คิดถึงกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ โทรปรึกษา
โตครับกินอาหารหลายครับตัวนี้ครับ
โอกาสส่งออกสู่ตลาดโลก
เริ่มโตแล้วไก่ผมครับ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นผู้ช่วยของคุณให้คำปรึกษาเชิงลึกชี้แนะโอกาสทางการค้าสนับสนุนทุกขั้นตอน
อ้วนครับ ช่วงนี้สภาพอากาศร้อนนะครับจากร้อนแน่ช่วงนี้
คุณกำลังต้องการเลือกสินค้าและ
เป็นกินอาหารบดีบันไดช่วงนี้
ทำธุรกิจส่งออก DITP
นะครับ
ตอบทุกคำถามและเคียงข้างคุณโทรสายด่วนส่งออก
ฝากติดตามช่อง YouTube
ส่งออก
สมบัตินะครับ
DITP กรมส่งเสริม
นี่เดี๋ยวจะมานำเสนอการเลี้ยงไก่ นะครับ ไก่ไทยครับ นี่ครับกำลังโต เป็นบยานกล่องเลยเดี๋ยวนี้มาคุยน้ำมาเล่นน้ำนี่นะครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ ช่อง YouTube คนสมบัติคนเลี้ยงไก่นะครับ นี่นอนค่อน กินอิ่มแล้วนอนแล้วครับนี่ครับ ช่วงที่สาย7:15 น.นี่ เปิดพัดลมให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเย็นนะครับนี่ช่วงนี้ นะครับ กำลังอ้วนครับ ตัวแม่ตัวผู้ผสมกันเลยครับตรงนี้ มันดื้อครับมันบินไปบินมาบินเก่งครับไก่นี่ครับ เขาเรียกไก่ไทยครับ มี ถังน้ำอัตโนมัติเพื่อนครับ นี่ครับเริ่มขันแล้วครับเริ่มขันแล้ว เริ่มแสดงความเป็นชายออกมาแล้ว นะครับ เป็น แบ่งเป็น2ล็อกครับ ไก่เยอะมันโตขยาย ช่วง ถาดอาหารนี่เขาได้ประมาณ10 ตัวครับถาดแต่ละถาด กินทั้งวันครับตื่นมาก็กินตื่นมาก็กิน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube ครับตัวนี้ ช่อง YouTube สมบัติคนเลี้ยงไก่ครับ เดี๋ยวจะมาถ่าย ให้ชมการเติบโตของไก่ครับ แต่ละวันแต่ละวันครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนโตขนาดไหนครับ นะครับ มีหงอนออกมาแล้วครับ เลี้ยงจาก ตัวนี้จากเพาะจากไข่ครับเอามาจากกล่อง เอามาอบเอาครับ มาอบ มาคัดแยกไก่แล้วครับ ครบ2 อาทิตย์แล้วค่อยหยอดวัคซีนครับ นะครับ คัดไก่ที่มันสมบูรณ์แล้วก็มา เลี้ยงครับ มาทะนุถนอมเลี้ยงง่ายอยู่ว่าเลี้ยงง่ายก็ง่ายว่าเลี้ยงยากก็ยากอยู่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เด้อ ชีวิตเกษตรกรครับ ซอยเป็นกำลังใจกันนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube สมบัติคนเลี้ยงไก่ใครดูขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุก ทุกงวดทุกงวดนะครับ สำหรับช่วงนี้ คลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ